จอดตากแดดสามวันแล้ว เดี๋ยวต้อนรับลูกค้าหน่อยมีลูกค้าเข้ามาแล้วครับ ขับเข้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้เจ็ดห้าห้าครับ มาแล้วครับมาแล้วเข้ามาแล้วเอ้ยจอดชิดเขาจอดชิดฟุตบาทเห็นไหมชน รอชนฟุตบาทแล้วครับ น่าจะเป็นคนแก่ขับอย่างนี้ น่าจะไม่พลาดหรอกดูแล้ว โอ้ รถเยอะ โอ้เจ้าของรถลงมาแล้วครับเจ้าของรถ โอ้ พี่ขับรถยังไงอ่ะไปดูฟุตบาทอ่ะ ไปดูได้ด้วยชนฟุตบาทอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไหมวะ
มาดู แล้วไม่ไม่ต่อไฟให้ผมด้วยนี่ เนี่ยขับรถตรงฟุตบาทเนี่ยไม่ดูเลยดูดิ โอ้ยคนแก่ขับรถดีแล้วไม่เบียดฟุตบาทเนี่ยห่างอยู่สองเมตรครับ เอ้ย